ช่างแม่งเลยเหี้ยกูไม่อัพโหลดไอ้สัตว์
ใจเย็น ทำไมอ่ะ
ยูเพลย์งี่เอาไอ้ชิบหายไม่ยอมให้กูอัพโหลดรูป
ทำไมอ่ะใหญ่ไปเหรอ่ะ
แม่งบอกว่าอัพโหลด fail ตลอดเลย
เอาเหรอ มันไปไปเลยไหมเนี่ย
อะไรก็ได้ หารูปคีย์ซอสติลตอนนี้
ไปไปโพสในเฟซหน่อยโพสหน้าเฟซได้ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาลิงก์ไปแปะให้
ชื่อกูเปลี่ยน
กูไม่ได้เปิด
เล่นดิ
ยังวะ
กูไม่ได้เปิดเสียงไมค์ตัวเองนะเว้ย เฮ้ย
ชื่อกูเปลี่ยน
โอ้ยมึงเปิด
เหี้ยเจอคนไทยอีก
แล้วนี่
ด้วยดิ
แล้ว ฮะ
เปิดดิมึงจะบ้าเหรอ
เปิดทำไมวะ
เธอมากมายทุกวัน
เออให้เฟิร์สให้เฟิร์สเอาไปวางในกลุ่มได้ป่าวะพี่ไม่มีกลุ่มว่ะ
ไอเน็ต
กลุ่มไหนฮะ
มึงลองเข้าไปดูลิงก์กูดิกระตุกบ้าบอกด้วยนะ
วางกลุ่มทำไมหน้าเฟซพอ
เอ้ยเลือกตัวแล้วเลือกตัวแล้ว
บ้าเลย
เอามามาเดี๋ยวเล่นไปเลยให้ กลาดปะ
อืม
เชื่อเมื่อไหร่ชื่อกูชื่อกูจะเปลี่ยนวะเนี่ย
เนยกูไปโพสต์ในนี่แล้วเนย
เน็ตดูลิงก์ไอเน็ตดูลิงก์กู
เนยโพสต์ในกลุ่ม
ช่วยช่วยกันวาง
ดิแหลกปะ
Rainbow Six แล้วนะไอ้สัตว์กูอะเฮ้อ
เดี๋ยวช่วยช่วยกันวาง
ไอเน็ตดูของกูด้วยแหลกปะนะดูด้วยนะตอนเดินจะรู้เลยถ้าแหลกก็คือแหลก
เผื่อไว้
stream อยู่เหมือนกัน stream เหี้ยสอง
ช่วยช่วยกัน
จะลองดูมันแหลกเปล่า
ตอนนี้เนยก็นะโหลดอยู่ตอนเนี้ย
ไอเนยมันฮาร์ดดิสก์อื่น
ดีเลย์สามสิบวิ
ไอเนยมันฮาร์ดดิสก์อื่นเป็นไง
We need to protect the biohazard container.
บอกแล้วให้เปลี่ยน เอส เอส ดี
เชี่ยไม่มีไม่มีใครเอาเยเกอร์มาไอ้เหี้ย
Secure the room.
เออไม่จำเป็นแล้ว
เออ
แต่ป้อมีใครดูอยู่ไหม
สวยเลยกู
ไม่ไม่
ไม่แหลกใช่
สวยเลยกู
ผมผมมิ้ว
ไม่แหลกใช่ไหม
ผมมิ้วมันช่วยได้พอช่วยได้ผมเล่นมิ้วอ่ะ
ระเบิดมีมึงอะจะช่วยได้ไง
Four located the biohazard container.
ตกว่ะเนมตกตก
ไม่โยนมึง โยนเข้ามากูนี่กูตาย
ของกูไม่กระตุกใช่ไหม
มันอย่างมากมันก็มาถึงตรงเนี้ยเราเอิร์ธก็อยู่แถวนี้
เออ
ของกูของกูตกปะเน็ต
<laughs> กูก็เจ็บใช่ปะ
Ten seconds.
ยอมเจ็บหน่อย
ไอเนมมากระตุก
เออ
ของเนยไม่ตกของเนยไม่ตก
เออเออเอิร์ธ เอิร์ธไปเตรียมไป